Capturers เร่ Caldwell Pax นี่เป็นปืนพกกระสุนกลางที่ราคากลางๆ แล้วก็ยิงดีที่ระยะกลางๆ ก็คือถ้าใกล้มันยิงช้าสู้เขาไม่ทัน และถ้าติดแขนก็ต้องใช้ 3 นัด เพราะ damage ที่แขนสูงสุดของปืนนี้แค่ 68 พอยิงไกลกระสุนก็ช้า ความเร็วกระสุนแค่ 330 เมตรต่อวิ แล้วก็ damage drop เยอะ มันยิงคนที่หน้าอก 2 นัดตายที่ระยะแค่ไม่เกิน 45 เมตร ถ้าหน้าอก 1 นัด แขน 1 นัดที่ระยะไม่เกิน 33 เมตร แล้วมันก็ไม่มี FMJ มาช่วยเพิ่มระยะยิงด้วย แต่ด้วยความเร็วกระสุนแค่นี้มันยิงไกลกว่านี้ไม่ไหวอยู่แล้วสำหรับกระสุนพิเศษของปืนนี้มี Dumdum กับกระสุนไฟ กระสุนไฟของปืนนี้เราว่าไม่ดี มันยิงช้า จะยิงให้ติดไฟยาก และไหนจะมี taser เปิดจุดตัวเองอีก แต่ Dumdum นี่ดี ถ้ายิงโดนมาทำศัตรูเสียจังหวะดี แต่ว่าความเร็วกระสุนมันจะเหลือแค่ 300 เมตรต่อวิ ก็จะยิงไกลยากขึ้นไปอีก ถ้าเอาปืนนี้มาถือเป็นปืนคู่เราว่าไปใช้ Caldwell Conversion ธรรมดาดีกว่า ถูกกว่าเยอะ แม่นกว่าด้วย แล้วก็ damage ใกล้ๆมันไม่ต่างกันเลย ยังไงก็ 2 นัดหน้าอก 3 นัดแขนเหมือนกัน Pax มันดีกว่าแค่ที่ระยะกลาง แต่พอเป็นระยะกลางปืนคู่มันก็ยิงไม่โดนอยู่ดี แล้วถ้าอยากเอามายิงทะลุกำแพง conversion ธรรมดาก็มี FMJ แถมกระสุนสำรองเยอะกว่าด้วย ถ้าเทียบ Pax กับ Scottfield Pax จะยิงได้ไกลกว่า Scottfield หน่อย เพราะกระสุนมันไวกว่า แล้วก็ส่วนตัวเราว่า iron sight ของ Pax มันมองง่ายกว่า ก็ถ้าจะใช้ Scottfield เวอร์ชันธรรมดาเราว่าเอา Pax มาใช้ดีกว่า แบบถือเดี่ยวนะ ถ้าถือคู่ Scottfield มันแม่นกว่า แต่ยังไงเราก็ว่าสู้ conversion ธรรมดาไม่ได้ สำหรับสกิล Fanning ของปืนนี้มันก็พอใช้ได้ ไม่ได้แม่นมาก บานพอๆกับ Rematch แต่ถ้าใกล้ๆก็ยิงคนตายได้ภายใน1แม็กสรุปแล้วมันก็เป็นปืนที่ดีแค่ที่ระยะกลางๆ สักประมาณ 15-30 เมตร ใกล้กว่านั้นก็ยิงช้าไป แถมติดแขนใช้ 3 นัดอีก แล้วก็ถ้าไกลเกินไปความเร็วกระสุนมันน้อยกับ damage drop ก็เราว่าถ้าจะใช้ปืนนี้เอา Uppercut มาใช้ดีกว่า Uppercut มีดีกว่าแทบทุกอย่างเลย Pax มันยิงเร็วกว่านิดนึงกับราคาถูกกว่า แต่ถ้าปืนมันไม่ดีแล้วทำตายบ่อยก็ไม่คุ้มอยู่ดี เร่เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ารีปืนนี้มันเล่นจะเป็นยังไง
เฮ้ยปั๊มขวาขวา
เอ้ามันมาทำอะไรแถวนี้วะตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
อ่า
2,000 years later.
อยู่ตรงหน้าหินเราเนี่ยปั๊ม เดี๋ยวเราปาก็ได้
เอออยู่หน้าหินหน้าหินขวาเหมือนจะดันขวา
ให้เราปาเลยไหมให้เราปาเลยไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยขวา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 
โดน
ต่อปาระเบิดขวานะระวังนะ
โอ้โทษมันอยู่ระยะใกล้ปาระวังมันเอามีดเฉือนเรา
มีเน็ตมีคนอยู่ข้างบน
เออปาขึ้นไปเลย
เฮ้ย
ถ้าเดินเข้าไปก็ได้
ปามาเห็นพวกไม่ผิดแล้ว
โอเคโอเค
ติดนะ มันกระสุนพิษนะอย่าโดนยิงนะ
อ่า
ปาถ้ามันดันมาขวาเยอะบอกแล้วเฝ้าซ้ายให้อยู่
นี่ เข้าไปในรถเข้าไปในรถ
Thank you เนท
โอเค
ระวังคนอยู่ใกล้แล้วยิน
ปาล์มฝั่งนี้มาแล้ว
เราเห็นแล้ว
ปาอยู่นี้
อีลุงหมีมึงมายืนทำอะไรครับ
เรายิงไม่โดนได้ยังไงวะปาล์มนี่ sorry very much
แท็กไปนั้นนึง
เอาไปข้างในละ
ยิงไม่โดนปาล์ม Caldwell Pax คู่ไม่ได้เรื่องไม่ใช้แล้วไม่แน่นเลย
ไกลไปมั่งเราไปซ้ายนะ
อืม
มันอยู่แถวๆเนี้ย
รถข้างหน้ารถข้างหน้า มันจะลงมั้ย แท็กไปนัดหนึ่ง
He's beginning to believe.
มึงหยิบมีดมาทำไมอ่ะ
ในรถอ่ะ
ปาล์มระวัง เก็บแล้วเก็บให้แล้วเก็บให้แล้วเก็บให้แล้ว
เกือบละ
สวัสดีครับ
ระวังมีคนเปล่า
เมื่อกี้มันไกลไปมั้ง
มันน่าจะมีอีกมันมีแค่สอง
โต๊ะ
ข้างหลังปะ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆเลย
ข้างหลังปาล์มใกล้ๆหน้านิดหน้านิดปาล์มเมื่อกี้เรา reload อยู่โทษ
เออมึงจับเปล่า
เออ เหรียญ ใครยิงเราอะ
ข้างบนซ้ายข้างบนซ้าย
ข้างบนปาล์มข้างบนข้างบนอย่างงี้พี่ดิ
สอยไหมสอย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 
เน็ตปล่อยมั้ย ปาล์มหรือเน็ตอะ
โอเคโอเค ปาล์มปาล์มปาล์มอยู่หน้าสุด
มึงตัดไปซ้ายเลยตัดไปซ้ายเลยออกมาข้างนอก
ไปข้างนอกเหรอ
อยู่แถวๆเนี้ยข้างล่าง เฮ้ยคนอื่นมาเพื่อนมาเสียบ
อ๋อนี่นี่ละ
เพื่อนมาแล้วนะอยู่ฝั่งนู้นเสื้อฟ้า เราว่านะ
เราไม่เห็นอะ
มีสองตี้เลยเหรอ
ขึ้นไปด้านบนไป
สองสองมันยังเหลืออีกสองเนี่ย
อะไรนะ โอเคเดี๋ยวเราตามไปนะ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยหน้าเลย
ข้างหลังก็มีหนิเมื่อกี้เสียงปืนอ่ะไป
อืม
เน้นมีคนข้างหลังเดือคิดอยู่ตรงนี้ ปะแฟด
โอเคโอเคเข้าใจละฝั่งซ้ายนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ มันไม่ตายป่ะมันสองบ้องอยู่แถวๆศพเราระวัง
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
เราแท็กไปแล้วนัดหนึ่งอะแต่ว่า
เฮ้ย
ระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิดถอยถอย
ปลาบนหัวบนหัว
โอเคโอเคโอเค
ปาราบูทันเดอร์โอ้ทันเดอร์ตาย
หน้าหรอก เอ้ย ซ้ายมีปลาต้องมีอีกตัวปะ ไม่รู้ว่า ปลาซ้ายมือ
เออมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ตอมแจมมาเนี่ยระวังนะ
ได้ยินเสียงจอมแจม
โอเคโอเค อยู่กับปาล์มอ่ะเลือดเราเหลือน้อยเอ้ยเราตายเลย
อยู่ใกล้อ่ะ
ใกล้เหรอ
จากข้างบนน่ะข้างบนมั้ง
อ๋อ
อีกแล้วเหรอ
ก็ 8.5
เฮ้ย ในรถไฟหรือเปล่า
เออโอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยมาฝั่งนู้นปะ ที่เราปิง เราก็ได้ยินเสียงมานะเอ้ยจริงคนเดินอยู่นู่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันเห็นเราปะ
ยิงแม่ง เออดูด เอออูอะ
Bye, have a great time.
ในบ้าน properly นะ ปาล์มระวัง
ยิงอะไร
ยิงบอสหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
วิ่งกันอยู่นี่วิ่งอยู่
หน้าต่างแตกด้วยนี่ปาล์ม
ซอมบี้ตายซอมบี้ตาย
เราเห็นคนละ สวยปาล์ม
สวยสวยครับ
เฮ้ยปาล์มเราตายเลย
ซ้ายมือ
อันนี้โมซินอันนี้โมซินปาล์ม24 เมตร ยังหาตัวไม่เจอเลยโทษเมื่อกี้
เฮ้ย
อุ้ยเอา
ลูกซองเลเวลลิ่งปาล์มระวัง สลัก
โอเคโอเค
Hello there.
เทอร์มินัสนะ อุ้ย อยู่แถวนี้สองนี่ปาล์มระวัง
เน็ตระวังเน็ตถอยก่อน
ยิงแท็กไปนัดนึงแต่ว่ามันไกลเราคิวอ่ะนะ ระเบิดอีก
เนี่ยตรงนี้มีที่ฮิวอ่ะอยู่ตรงปาล์มซ้ายมือปาล์ม
ไม่เป็นไรเราฮิวไปแล้วเราฮิวไปแล้ว
ไม่บอกไว้ก่อนเผื่อต้องฮิว
แตกไปนั้นนึง
ไปตรงไหน
นี่
ซ้ายตรงนี้
อ๋อไม่อยู่ข้างในนี้นะ
ปลาแปด
อืม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอเคโอเค ไปแล้วปลาการ้อนนะ
ได้
ไอ้โบซินไปไหนอะปาล์มเมื่อกี้
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ที่มันลงซ้ายไปอะเอ้ากลับมาแล้วอ่ะ
อันนั้นเราปลาการ้อนฝั่งนี้แล้วไม่เป็นไร
เออ thank you จ้ะเดี๋ยว
ระเบิด
แม่งมาตรงเราพอดีด้วยระวัง
ได้อยู่ได้อยู่ปาล์มอย่าพึ่งนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอไว้รอไว้
เดี๋ยวเราเธอก่อนนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
อยู่ไหนวะ
เออตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
ดันเข้าบ้านนะเราอะ
อ่า
ปาล์มหลัง
ฮะ
เรา
โอเคโอเค
เนี่ยออกไปไงวะเนี่ย
ในบ้านเนี้ยในบ้านนี้ช่างมันช่างมันใจเย็นใจเย็นเราเข้าไปข้างใน
เราไม่ได้ขวางทันเดอร์เข้ามาเลย
เดี๋ยวค่อยแป๊บนึงมันอ้อมหลังมาหน้าเรามั้ง
มันวิ่งมาซ้ายวิ่งมาซ้าย
ได้
แต่มันเข้าฝั่งนี้ไม่ได้มีกาวร้อนขวางอยู่ต้องเข้าทาง
เพื่อนตัวแรกมันตายตรงไหนนะ อ๋อในบ้านนี่ตรงนี้เหมือนกันนี่หว่า
คนแรก ในบ้านตรงที่เน็ตเพิ่งไอ้นี่
ตรงนี้นี่ยิงแตกไปแล้วนั่นนึง
โอเค
โอ้ยเทรดมีมันปั๊มเพื่อนไปแล้ว เออ
เราได้ยินเสียงมันชักปืน
แล้วมันล็อกนี่ตรงไหนมันอยู่เล่นมาอยู่ใกล้ๆเราเราล็อกประตูขวาเลยเราใช้กระจกดำส่อง
อ๋อ ได้ เฮ้ยแต่ปาล์มต้องใช้ปืนพกนะถ้าจะยิงออกไป
อ่า เอ๊ ปุ้ย
<laughs> Yeah, boy. 2,000 years later.
โอ้ย เหงาเลยเนี่ย ตาย
แตกไปหนึ่ง
สวยปาล์ม
มันอยู่ตรงหน้าต่างปาล์ม ตรงนี้อะ ปาล์มเขาเข้ามาเข้ามาแล้วบันได
เอาแล้ว
ตามข้างหลัง
มีคน
เฮ้ย
ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้สองคนผมได้สองคนผมได้สองคนพี่
นิด
เอ้ยเราตายเลยโทษโทษ
โอ้
สวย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 ปาล์ม
ว่ายิงไม่โดนเลย ขอโทษขอโทษ ไม่ระวังประตูนะ
ปั๊บอ๋อ
มีขวามีขวาแล้ว
อ๋ออ๋อข้างนอกนอกหน้าต่าง
ตายแล้วนี่
อาร์มเก็บแล้วอาร์มเก็บแล้วสวยสวย
ดาว
สวยสวย
สวย
ฟันดิฟันไม่ได้หรือว่าจะไงแล้วแต่แล้วแต่คิดเลยคิดเลย
เราสแกนนะ เหลือแค่สองคนฝั่งนี้
โอเคโอเค ตามนั้น
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือข้างล่างตัวเดียว
อยู่ไหน
ไปยำแม่งเลยไหม
เออเอาเร็วเลยอยู่ไหน
เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยมันสองคนไม่ใช่เหรอพี่
ข้างล่างข้างล่างเอ้ยระเบิด ระเบิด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 
สองคนไม่ใช่เหรอ
สองเหรอเราเห็นหนึ่งนะ
ไม่รู้ผมเห็นมันเหมือนสองอะไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ตรงไหนอะเราไม่รู้ตรงไหน
อ่ะเราสแกนที ข้างนอกข้างนอกคนเดียวมันตามมาตามมาตามมามาโดดโดดโดด
โอเคโอเคไปแล้วก็นี่ เอาปลดไปแล้วเหรอ
อ้าว
Nice.
โอ้ยยิงเบ้า
เอาโผล่นะ
มันถอยไปทางนู้นแล้วอ่ะ
ทางนู้นเลยเหรอ
เออเมื่อกี้เรามองไม่เห็น iron sight
ใช่ใช่มันอยู่ฝั่งนู้น
อุ้ย
ปาระวังมันระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้วระวัง
โชกโชก
อ้าว อุ้ยมาข้างหลังเรา
ถอยมาถอยมาถอยมา
โอเคโอเค
ยิงไม่โดน เฮ้ยยิงไม่โดนเลย
A few moments later.
มันถอยไปห่างแล้วนี่ตรงเนี้ย
เฮ้ย
โอเคโอเค
มันไปทางเดิมเราพี่ที่เราวิ่งผ่านมาจำได้ปะ
จำได้จำได้โอเคโอเคอาม
อยู่นี่นี่ แท็กแท็ก
เราก็แท็กไปเหมือนกัน
ยิงไม่โดน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
สวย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  ยังแดงอยู่ยังแดงอยู่
อืม
นู่นนู่นหน้าเราหน้าเรา
โอ้ ไกลไกล แท็กวันนั้นนึงตาย
ฮะ
เราเก็บแล้วเราเก็บแล้ว
ขาวแล้วในที่สุด
โอ้ยที่สุดเลยก็ได้ Caldwell Pax คิวขอรูทนะ
คนวิ่งซ้ายมือ
โอเคจ้ะ
อยู่ในนี้เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงนะวานเดือนปีโก้
เอา
ไม่โดนไม่โดน
ยิงไม่โดน
ไป
ยิงไม่โดน เขาสวนแล้วยิงไม่โดนเลย
อืม เออเออใจเย็นใจเย็นกำลังหามุมอยู่
อยู่ในตรงนี้มีตัวนึง แท็กมันนั่นหนึ่ง
มันยิงโดนยากอ่ะบาม
ตามไม่ทันนะพี่
อาร์มอยู่ตรงนี้นะอาร์มลองไปตุ๋ยมันจากฝั่งนู้นนะ
ใช่ใช่
พยายามอยู่พี่
ทางเนี้ยอ่ะ
โอ้มันเห็นผมแล้วพี่รักก่อย
เฮ้ย
เห็นแล้วเหรอ
yes โดนเหมือนกันโดนไปนัดหนึ่งอ่ะ คนหนึ่งเจ็บ
reload ก่อนนะบาม เออ อาร์มแท็กไปนัดหนึ่งดิข้างหน้าบาม
น็อก
สวยอาร์มสวยสวย
ตาย
อ๋อโอเคสวยสวยเสื้อดำปะ
yes
โอเค
just one ตรงหิน
จ้าจ้าโอเคตามนั้นจ้ะ
มันเล็งพี่อยู่อ่ะผมก็เลยเอาแม่งครับ
หลังป้อมหลังป้อมขวา
โอเคจ้าบาม
เออไกลไปว่ะพี่เฮ้ยไม่ใช่นะอันนั้นนะ
บามในป่าในป่าข้างหน้า
คนอื่นปะน่ะ
โดนโดนโดน
มันยิงกันเอง
ใน
เออมัน
นี่
ป่าโดนในป่า
ยิงกันเองยิงกันเองมันยิงกันเอง
ในป่าโดนในป่าโดน
เอ้าตายเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงพี่ผมคลิกขวาอยู่
โอเคไปขวาอีกไปขวา
อืมปาให้เราตรึงศพไปไหม
มันวิ่งมาขวาตรงเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอ้ยตึงไว้ก็ได้ตึงไว้ก็ได้โอ้
ขวาไหนวะ ขวาไหนวะพี่
ตรงนี้เลยข้างที่เราปิงอยู่ที่ปิงเลยหลังเนินเนี่ย
ใช้ได้ละ
ระเบิด
โดนลูกซองกับตาย
เอออยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ย ตอนยิงเสือหลังเอือ ไอ้ห่า
โอ้ยแย่
เฮ้ย
ก็เห็นคนละ
แล้ว
ต้อง
เราสแกนทีนึง
ต้องเช็คก่อนว่ามันดักหรือเปล่า
มันอยู่แถวๆบานมานี่มา
อืมตามอยู่
ระวังถังแดงนะ
จ้ะ
ตายหนึ่ง
สวย
เอ้า
พอสแกนปาล์มอยู่ตรงหลังฟางหลังฟางฝั่งขวาแล้วปาแฟลช
ปั๊มไปแล้ว
โดนแฟลชโดนแฟลช
ไอ้ โดดเรา
เก็บไปหนึ่ง
เหล็กต้นมันปั๊มไปแล้วนะ
ปากระสุนหมดอยู่นะ
แตกแล้วตายแล้ว
โอเค
เต็มร่องหลัง ต่อยไม่โดน อะไรกันเนี่ย ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ